กันเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็เป็นคลิปที่ 3 นะคะ ที่เพิ่งจะได้ลงช่องเนาะ วันนี้ก็จะนำตัวเลขเด็ดๆ มาของอาจารย์แมวที่สื่อกับองค์ปู่ดำแสนนคราชเนาะ แล้วก็มีเลขของสายของคุณยายสายเนาะ สายของพระธุดงค์เนาะ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูตัวเลขเนาะ ก็ยังไงก็ฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดนิ้วโป้งด้วยนะคะ ตรงที่ยกนิ้วโป้งอย่างนี้นะคะ ก็กดให้ด้วยนะคะ ก็อยากมียอดไลค์ยอดดูเหมือนกันเนาะ ถึงจะไม่ทำช่องไปอย่างนั้นอย่างนั้น แต่ก็อยากเห็นมีคนเข้ามาดูเนาะ เพราะตัวเลขที่นำเสนอก็นำเสนอคนที่เขาเข้าอยู่นะคะ ก็งวดที่แล้วก็เสียดายมากเนาะ ทางกรุงเทพนี้ โอ้โห เลขจ่ายครึ่งเยอะมาก ส่วนลอตเตอรี่ก็หาก็ยากทุกงวดเลยนะคะ ก็จิ้มได้ก็ได้ตัวหนึ่งก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งเนาะ เราก็ไม่สามารถที่จะซื้อได้เยอะเนาะ เรางบน้อยเนาะ เราก็เลือกตัวเลขที่ตัวเองชอบจริงๆ เนาะ ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะคะ ของอาจารย์แมวที่สื่อปู่ดำนาคราชเมื่อวานนี้นะคะ ชุดตัวเลขของอาจารย์แมวนี้ 43 ที่ของปู่ขาวนะ ก็เข้าลาวมาสองงวดแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูงวดนี้ว่าจะไปลาวอีกหรือเปล่าเนาะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขเลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ตัวเลขของอาจารย์แมวของ ไม่ได้เอาใบใหญ่มาลงเนาะ ก็ใบนี้นะคะ ของใบเก่าที่รวมยอดให้เลยเนาะ เลขของปู่องค์ดำงวดที่แล้วก็ 493 นะคะ กลับหัวก็เป็น 6 เนาะ ก็ซึ่งก็ตรงกันกับปู่ขาวนะคะ มางวดนี้ค่ะ งวดนี้จบไปแล้วเนาะ ก็งวดนี้ค่ะ เดี๋ยวยกให้สูงๆ ก่อนนะคะ มางวดนี้สื่อองค์ดำแสนนคราชนะคะ เมื่อวานนี้เนาะก็ได้ 435 ค่ะ ส่วน 4334 นี่ก็ตรงกับเลขของปู่ขาวเช่นเคยเนาะ ของปู่ขาวนี่ 643 นะคะ ซึ่งไปลาวสองครั้งแล้วเนาะ มางวดนี้ตัวเลขก็ชนกันอีกนะคะ 4334 จะมารัฐบาลไทยวันที่ 1 ไหมก็ลองดูเนาะ ส่วนล่างเม็ดเดียวนะคะ 13 13 <coughs> เม็ดเดียวก็กลับด้วยเนาะ 1331 ระวังเป็น 7 ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้ดูเลยนะคะ ของเก่านะคะ ของปู่อมดำนคราชเนาะ จากของช่างจรวดนะคะ ที่บ้านช่างจรวดนะคะ ชัดเจนเนาะ นี่ค่ะ ขออาจารย์แมวเลขตรงกันกับปู่ขาวนะคะ องค์ปู่ดำกับปู่ขาวตัวเลข 43 ตรงกันนะคะ เพียงแค่ขึ้นแต้มลดแต้มนะคะ ของปู่ขาวก็เป็น 643 หรือ 346 เนาะ ของปู่ดำ 435 534 นะคะ ก็ชอบก็จัดเนาะ ขัดก็ผ่านนะคะ ทุกตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะ ของพระธุดงค์คุณยายสายเนาะ เลขพระธุดงค์มาแล้วนะคะ ล่าสุดเนาะ ให้มา 50 และ 60 กันที่ 90 เนาะ เลข 6 กับเลข 9 เฉพาะของแอดเองนะ และหลายๆ คนก็อาจจะเป็นเช่นกันเนาะ ซื้อ 6 ก็ต้องมี 9 นะคะ วันไหนที่ไม่ได้ซื้อนี่คือหลุดเลยนะคะ ส่วนตัวเนาะ หลุดทันทีเลยนะคะ แต่ทุกอย่างก็ถ้าเราชอบเราก็ต้องกันไว้ ถ้าเลขเราไม่ตรงความฝันตัวเองเราก็ไม่ต้องกลับหัวกลับ กลับหัวลงท้ายเอาเนาะ เลขของคุณยายงวดนี้ก็ฝันได้ไปเก็บเห็ดนะคะ ก็ตีฝันได้ 965 ตีเล่นเป็น 659 6596 และ 95 ค่ะ ตัวเลขก็ดังทุกงวดนะคะ อั้นทุกงวดนะคะ ตอนนี้ 5005 ก็ดังมากแล้วนะคะ ดังมาก 059 อะไรประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ ของงวดที่แล้วเนาะ ของงวดที่แล้วของพระธุดงค์คุณยายสายนะคะ เข้าเม็ดเดียวนะคะ 712 เข้าที่ 2112 นะคะ เดี๋ยวให้ดูของเก่านะคะ ก็เข้าเนาะ ตัวเลขพระธุดงค์เม็ดเดียว สามตัวนี้ก็ซื้อง่ายนะ บางงวดก็มีสองชุดนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ต่อไปค่ะ ของปู่แม่ครูปู่ดำนะคะ เลขกอดคอกันมาสี่ตัว 3209 ค่ะ ให้มาได้มาแล้ว 093 ตรงนี้ตัวนี้วงกลมนะคะ ก็รอดูแม่ครูอธิบายอีกรอบหนึ่งเนาะ ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ สองตัวยังไม่ชัดเจนนะคะ ก็รอดูเหลืออีกตัวหนึ่งกับสองตัวนะคะ รอดูอาจจะมีโค้งสุดท้ายนะคะ เพราะว่าตัวเลขยังมาไม่หมดเนาะ ต้องรอแม่ครู ลำดับตัวเลขให้ก่อนเนาะ ของแม่ครูงวดที่แล้วของปู่องค์ดำก็เข้าที่ 1221 นะคะ ก็แล้วก็ซื้อแต่ได้แต่ 3 ตัวนะ เสียดายมากค่ะ สวยด้วยนะคะ งวดที่แล้วเนาะ นะ งวดนี้นะคะ หาลอตเตอรี่ได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ของปู่ขุนหาญนะคะ งวดที่แล้วเสียดายมากค่ะ ไม่ได้ดูน้องอาร์มโค้งสุดท้ายเนาะ โค้งสุดท้าย 712 นะคะ เข้าที่ 2112 นะคะ เสียดายมากค่ะ มางวดนี้เลขของปู่ขุนหาญ เลขฝัน เอาเลขฝันของน้องอาร์มก่อนเนาะ น้องอาร์มปล่อยมาเลขฝันนะคะ ฝันว่าได้ไปไหนสักที่นะคะ แล้วก็ได้กลับมาถึงศาลพ่อปู่ขุนหาญนะคะ แล้วก็ป้ายบ้านเลขที่ของปู่เนาะ มันร่วงเนาะ น้องอาร์มก็เลยเข้าไปเก็บนะคะ ก็บ้านเลขที่เห็นเป็น 826 826 น้องอาร์มก็ฝันแม่นอยู่นะคะ ก็ตามได้เนาะ ตัวเลขก็สวยงามมากนะคะ 826 829 ก็ได้เนาะ ตัดเล่นเอา 82 26 86 เนาะ หลังๆ ปู่ขุนหาญให้โชคตลอดเลยนะคะ ก็ ซึ่งน้องอาร์มเป็นสะพานบุญให้เนาะ ได้เทพื้นเทหินให้แก่ทางเข้าของปู่ขุนหาญเนาะ FC เขาก็ได้ช่วยกันได้เล็กน้อยๆ นะคะ ตัวเราเองก็ยังไม่มีโชคเนาะ ยังไปทางอื่นอยู่นะคะ ก็ได้ร่วมบุญทางอื่นด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ของปู่พญาเต่านะคะ เลขธูปของปู่พญาเต่าน้ำท่วมนะคะ ตอนนี้ น้องอาร์มก็ไปช่วยกันบูรณะใหม่นะคะ เลขธูป 829 ตัวเลขไปตรงกับปู่ขุนหาญเลยนะคะ 829 กับ 826 เนาะ มีลุ้นนะคะ มีลุ้นนะคะ สององค์ปู่นี้ท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ องค์ปู่พญาเต่านี้ก็สุดยอดเลยนะ หันซ้ายหันขวาที่ดูในคลิปนะคะ ดูเห็นจะๆ เลยนะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ อยากถูกสามตัวกับเขาเหมือนกันนะคะ จะได้ไปกราบปู่ อยากไปมากเลยนะคะ ปู่ขุนหาญกับปู่พญาเต่า เลขเซียมซี 491 ตัดเล่นเอาเนาะ ให้แคปแล้วก็ตัดเล่นเอานะคะ ก็ชอบเราก็ 491 ก็ตรงกับเลขดังงวดที่แล้วด้วยนะคะ แคปเลยค่ะ ต่อไปค่ะขององค์ลุงเอี่ยมค่ะ เลขผีกระซิบบอกเนาะ ผีกระซิบมาบอกให้ไปดูตัวเลขตรงเลขธูปนะคะ เลขธูป 611 ผีกระซิบบอกให้มาดูเลขธูปนะคะ แล้วก็กัน 911 เนาะ ตัดเล่นเอานะคะ สองตัว 60 62 นะคะ ก็กันเอาได้เลยนะคะ 60 อาจจะเป็น 90 62 อาจจะเป็น 92 อย่างนี้เนาะ <coughs> กันให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ